คือว่า
กูข้องใจไอ้คนนั้นจัง
ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระองค์ อย่าประหารชีวิตขององค์หญิงเลยพระเจ้าค่ะกระหม่อมฉันขอร้อง บางทีเรื่องนี้อาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันก็ได้
มึงหยุดเดี๋ยวนี้
ฝ่าบาท
อย่าหยุดอย่าหยุดพูดไป พูดไปอย่าหยุด
ศักดินาของมึง
เหตุผลเขาว่า
กับศักดินาของกู มันต่างกัน กูเป็นใครมึงเป็นใคร มึงคิดจะสอนกูงั้นเหรอ
ขอเดชะ กระหม่อมฉันรู้ตัวดีว่ากระหม่อมฉันเป็นใคร แต่ว่าพระองค์ควรจะไต่สวนให้ดีเสียก่อน ว่าองค์หญิงนั้นมีความผิดจริงหรือไม่ กระหม่อมฉันไม่เชื่อหรอกพระเจ้าค่ะ พระองค์หากแม้พระองค์สั่งประหารชีวิตขององค์หญิงนาตยาไปนะ ประชาราษฎรนะเขาจะติฉินนินทาได้ ว่าพระองค์เป็นเจ้าที่ใจดำอำมหิต สั่งประหารชีวิตได้กระทั่งเมียตัวเองที่กำลังตั้งพระครรภ์
ใช่เขาจะหาว่าใจไม้ไส้ลองกอง
เป็นคนใจไม้ไส้ละกรรมพระเจ้าค่ะ
กูชอบกินลองกองอ่ะ
ชีวิตขององค์หญิงกระหม่อมฉันขอ
กูกินลองกอง
อย่าประหารเลยพระเจ้าค่ะ
ลองกองอ่ะ
ถ้าหากจะประหารจริงๆแล้วก็ ประหารชีวิตไอ้นี่แทนเถอะพระเจ้าค่ะ
เออดี ฆ่ามันไปเลยเห็นด้วย